ไขมันในเลือดลงแบบธรรมชาติทำง่ายๆ แค่นี้ค่ะ ลดไขมันในเลือดทำง่ายๆ แค่เพิ่มสิ่งนี้ในมื้ออาหาร หลายๆ คนมี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์สูง ซึ่งนี่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นสาเหตุต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ ที่ทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิต สาเหตุของไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ย ส่วนหนึ่งเกิดมาจากการที่เรากินแป้งและน้ำตาลที่มากเกินไป ร่างกายก็จะเปลี่ยนมาเป็นไขมันมาสะสมในเลือดค่ะ ส่วน แอล ดี แอล นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าไขมันเลวเนี่ย มาจากการกินอาหารประเภทที่มีไขมันสูง อย่างเช่นของมันของทอด คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกงดอาหารมันทุกชนิด หรือว่าเลือกกินเฉพาะอาหารที่เขียนว่าไขมันต่ำ ปัญหาคือบางครั้งสิ่งนี้เนี่ยทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น และปัญหานี้ก็ไม่ได้แก้ไขไปจริงๆ แต่มิ้นมีวิธีลดแบบธรรมชาติที่ง่ายกว่านั้นค่ะ คือการทานไฟเบอร์ จากงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าการที่เราเลือกทานไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำได้เนี่ยสามารถช่วยลด แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ได้ โดยไฟเบอร์นะคะ มันจะจับกับไขมันและไตรกลีเซอไรด์ในลำไส้ของเรา ลดการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ ทานไฟเบอร์ไม่เพียงพอ องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาแนะนำว่าเราควรทานไฟเบอร์เฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด กรัมต่อวัน แต่ว่าคนไทยนะคะ ทานเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรัมต่อวันเท่านั้น การเลือกอาหารที่เรากินเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดอาหารแปรรูป ลดของมันของทอด แล้วก็เพิ่มไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำได้ในมื้ออาหาร เป็นหนึ่งวิธีการที่เราสามารถช่วยลดไขมันในเลือดได้แบบเป็นธรรมชาติ ใครที่รู้จักคนที่มีไขมันในเลือดสูง อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เขานะคะ เราจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกัน